สวัสดีครับผมวันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับก็ ว่าง <laughs> นะครับแล้วก็ ไม่ได้ทำช่อง YouTube ลงคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ได้ชมนานแล้วนะครับวันนี้ก็ มีโอกาสดีครับว่างก็เลย มาทำคลิปนะครับ มีน้องเอ่อ แกถามเข้ามานะครับว่า เราจะศึกษามีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกัน เราต้องศึกษาแบบไหนถึงจะถูก ทางไม่หลงนะครับ อันนี้เราก็ต้อง แนะนำอย่างนี้นะครับแนะนำ กันว่าการที่จะศึกษามีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันนั้นนะครับ เราต้อง รู้ประวัติก่อนนะครับ รู้ประวัติการสร้างนะครับรู้ประวัติหลวงปู่รู้ประวัติหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ รู้ เชิงช่างนะครับ แล้วก็ แล้วก็รู้ถึง ว่าคนยุค สมัย นั้นนะครับ ในปีสองสี่ ประมาณนะครับประมาณในปีสองสี่หกศูนย์นะครับที่หลวงปู่เดิมท่านได้สร้างมีดหมอนะครับ แล้วก็หลวงพ่อกันก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับหลวงปู่เดิมเราก็ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ต้องทราบนะครับว่าเจตนานะครับเจตนา ที่หลวงปู่ เดิมและหลวงพ่อกันท่านสร้างมีด มีเจตนาเพื่ออะไรนะครับแล้วก็ คนที่ บูชานะครับบูชามีดหมอนะครับ บูชามีดหมอหลวงพ่อกันนะครับ บูชามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับว่าคนสมัยนั้น เขามีเจตนาในการบูชาเพื่ออะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเป็นการข้อมูลอ่าพูดง่ายๆคือเป็นข้อมูลนะครับในการที่จะศึกษามีดหมอหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกันนะครับ อ่าว่า เราควรจะเริ่มตรงไหนดีก็ต้องเริ่มตรงประวัตินะครับตรงประวัติข้อมูลแบบนี้นะครับ และวิธีการ ยุคอ่าเราต้องนึกไปถึงยุคสมัยก่อนนะครับ ว่ามีดหมอแต่ละเล่มนะครับนั้นถูกสร้างขึ้นมาถูก ทำขึ้นมานะครับโดยที่หลวงปู่เดิมและหลวงพ่อกันท่าน ท่านได้บรรจุ พุทธคุณนะครับ ในด้านมีดหมอนั้นเพื่ออะไรนะครับ ตามหลักๆแล้ว ก็จะต้องดูประมาณนี้นะครับแล้วก็ ดูองค์ส่วนประกอบของมีดนะครับ ว่ามีดหมอหลวงพ่อกัน มีดหมอหลวงปู่เดิมนั้น วัสดุทำด้วยงานะครับด้ามทำด้วยงาฝักเป็นไม้นะครับอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วหลวงพ่อ แล้วของหลวงปู่กันนั้น จะ <laughs> หลวงปู่เดิมโทษทีครับหลวงปู่เดิมนั้นท่านก็จะเป็นใบเหล็กดำนะครับส่วนของหลวงพ่อกันนั้นนะครับท่านจะเป็นใบเหล็กขาวประมาณนี้นะครับ เนี่ยอย่างนี้เราก็จะจะจะมีข้อมูลคร่าวๆนะครับพอสังเขปพอให้เราได้ศึกษาอย่างเงี้ยครับเราก็จะทำให้เรามีข้อมูลในการเล่นหาที่ที่ที่ถูกต้องนะครับ ในเจตนานะครับของของมีดหมอที่หลวงปู่เดิมและหลวงพ่อกันท่านสร้างนะครับก็จะเพื่อนะครับ หลักๆเลย นะ <laughs> ครับตามที่เรารู้กันก็คือเพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกันคุณไสยมนต์ดำอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ เข้าป่าสมัยนั้นก็จะเป็นพวกไข้มาลาเรียไข้ป่านะครับพวกพวกภูตผีปีศาจอย่างนี้นะครับที่จะมาทำร้ายร่างกายสัตว์ มีพิษอย่างนี้นะครับ อ่าดังรีดหมออย่างนี้ก็ หลวงพ่อเดิมท่านก็สร้างนะครับแล้วก็บรรจุวิชาทางด้านนี้ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมแล้วก็ หลวงพ่อกันนะครับ คราวนี้คนที่บูชามีดหมอสมัยนั้นนะครับเราต้องนึกไว้ว่าคนบูชาคนที่จะไปบูชามีดหมอสมัยนั้นต้องมีความศรัทธาจริงนะครับ <laughs> ต้องมีความศรัทธาจริงว่า มีดหมอ สมัยนั้นนะครับ คนต้องบูชาเอ่อคนที่จะคิดไปบูชานั้นต้องมีความศรัทธาจริงนะครับ เมื่อบูชามาแล้วนะครับทุกคนนะครับ ด้วยมีความที่ศรัทธาเต็มเปี่ยมนะครับ ก็จะพกติดตัวนะครับก็จะพกติดตัวนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะไม่ห่างตัวนะครับ ดังนั้นมีดหมอ พอเรารู้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มีผนวดเข้ากับความเป็นจริงนะครับว่าสมัยก่อนนั้นพกติดตัวบุกป่าฝ่าดงนะครับต้องต้องต้องนึกย้อนก่อนนะครับว่า ว่าสมัยสองสี่แปดศูนย์อ่า นะครับ แถวนครสวรรค์เขตอำเภอไผ่สาลีนะครับเขตอำเภอไผ่สาลีเขตอำเภอทัตตะโก นะครับ อ่าเขตติดต่อบึงสัมพันธ์นะครับเขตติดต่อลพบุรีโคกสำโรงโคกเจริญอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเขตนี้นะครับเขตนี้จะเป็นป่าดงดิบนะครับเขตนี้จะเป็นป่าดงดิบเลยสมัยนั้นนะครับ อ่า มีดหมอ คนที่พกก็จะพกติดตัวนะครับกันคุณไสยกัน ภูตผีปีศาจมนต์ดำนะครับสมัยก่อนนั้นเยอะครับเยอะจริงๆนะครับเราต้องยอมรับว่า แล้วก็สมัยนี้ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี <laughs> นะครับแล้วก็ พวกไข้ป่าอะไรประมาณนี้แล้วก็สัตว์ร้ายมีพิษอย่างเงี้ยเพราะมีดหมอที่หลวงปู่เดิมและหลวงพ่อกันท่านจุ พุทธคุณเขาไว้นั้นคุ้มครอง ได้ทุกอย่างนะครับ อ่าคราวนี้ พอพอทุกคนได้บูชาติดตัวกันนะครับที่ที่ไปศรัทธาที่ศรัทธาจริงนะครับแล้วก็ไปบูชาที่วัดสมัยนั้นต้องเดินทางด้วยเท้านะครับเดินทางด้วยเท้าเดินทางด้วยเกวียน นะครับเพราะถ้าคนไม่มีความศรัทธาจริงก็คงไม่มีใครไปบูชานะครับ เสร็จแล้วก็พอได้มาเสร็จปุ๊บด้วยความที่เคารพในบารมีหลวงปู่แล้วก็มีความศรัทธาเต็มเปี่ยมในตัวหลวงปู่เองนะครับหลวงพ่อกันเองก็ คนที่บูชามาก็จะพกติดตัวนะครับก็จะพกติดตัว คราวนี้ก็ทำให้เกิด ความช้ำ นะครับนี่อันนี้เราก็จะมาถึงความช้ำของมีดนะครับความ เพราะว่าได้ผ่านสัมผัสโดนจับโดนใช้งานพกติดตัวติดเหน็บติดเอวอ่าอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งนี้ก็จะมาเกิดอยู่ที่กับมีดนะครับ พอเกิดกับมีดปุ๊บมันก็จะมีความเก่า นะครับมีความเก่าความช้ำนะครับความคลาสสิกพูดง่ายๆนะครับ แต่ละเล่มนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำออกมาจากเพราะไม่ได้ใช้คนคนเดียวกันนะครับเพราะทุกคนต่างก็ ใช้มาแบบไม่เหมือนกันนะครับ อ่าอย่าง ยกตัวอย่างอย่างอย่างบางคนนะอย่างเงี้ยที่ผมพูดอยู่ประจำทุกคลิปนะครับบางคนนั้นมีเหื่อเค็มแล้วก็เหื่อเปรี้ยวนะครับ ดังนั้น สิ่งนี้ก็จะมี จะทำปฏิกิริยาทางเคมีนะครับกับกับตัววัสดุพัสดุวัสวัสดุ <laughs> นะครับจะทำทำปฏิกิริยาเคมีนะครับกับ กับกับวัสดุที่ที่ทำมีดหมอนะครับ อย่าง อย่างคนเหือกเค็มอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างคนเหือกเค็มก็จะทำให้วัสดุนะฮะพวก แปะตั้งลายเงินแปะตั้งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ทำให้ผุก่อนทำให้ขาดอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ทำให้เงิน ขาวอย่างนี้นะครับนี่ เพราะตัวนี้จะเป็นตรงพระกันจะเป็นแปะตั้งลายเงินนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับนี่ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาอย่างนี้เนี่ยคนก็ใช้ช้ำก็จะเกิดเป็นความเก่าก็จะปรากฏนะครับ ปรากฏกับงานะครับงาเก่าธรรมชาตินี่นะครับจะเป็นแบบนี้จะมีแตกรากผักชีนะครับจะแตกรากผักชียิบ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 นะครับแล้วก็ งาก็จะปีลั่นนี่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้มีดไม่ได้มีดช้ำนะครับอย่างนี้เขาเรียกมีด คลาสสิกนะครับมีความปีลั่นของงาเป็นธรรมชาตินะครับอ่าเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า สร้างมาตั้งแต่ปีหลวงพ่อกันนะครับอ่าหลวงพ่อกันสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นะครับจนถึงปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเข้า หกสิบเจ็ด ละนะครับก็เกือบ ก็เกือบจะเจ็ดสิบปีแล้วนะครับเนี่ย นะครับดังนั้นงาก็จะมีความเก่า ความเก่าความคลาสสิกของเขาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พอคนได้บูชาติดตัวนี่ครับเหน็บติดเอวอย่างนี้นะครับนี่ เหน็บติดเอวด้านนี้ที่ติดกับเอวนะครับ ก็สัมผัสกับเนื้อขนมากๆก็จะเกิดการ สีสึกขาดไปนี่เห็นไหมครับนี่ ขาดหลุดออกไปแต่ก็ ยังคงความคลาสสิกได้ดีนะครับอย่างเงี้ย นี่นะครับยังคงความคลาสสิกได้ดีพอ พอขาดแบบนี้เสร็จปุ๊บ มันก็เป็นการง่ายต่อการพิจารณามีดเก๊แท้ <laughs> นะครับทำให้เราเห็นข้างด้านในนี่นะครับนี่คือข้างด้านในเนี่ย จะแห้งแข็งนี่งาโผล่มาถึงนี่นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเราทำให้เราพิจารณาได้ง่ายนะครับนี่ นี่ความเก่าของงานี่งาขึ้นมาถึงนี่นะครับ นะนะครับ อ่า อันนี้ก็เราทำให้เราทำได้เห็นแบบนี้เราก็จะทำให้เรา เราได้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า นี่นะครับ คราวนี้ส่วนส่วนมีดนะครับส่วนมีดที่ อ่าก็มีหลายคนถามนะครับว่าทำไมผมถึงมี มีดแต่ช้ำ <laughs> นะครับคือคือเราได้จัด ชาวบ้านนะครับเรามีดใช้มาจริงนะครับอ่า อย่างมีดสวยๆนั้น จะพูดกันยังไงก็ก็มันจะพูดยังไงดีก็คือแทบจะไม่มีนะครับพูดง่ายๆคือจะไม่มีเลยที่จะไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีช้ำไม่มีอะไรขาวนวลสวยเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเราต้องนึกถึงความเป็นจริงนะครับว่าสมัยนั้นเขาบูชามาด้วยความศรัทธาในบารมีหลวงปู่บารมีหลวงพ่อนะครับ ถึงต้องมาพกติดตัวมาพกบูชาแล้ว ก็จะไม่มีนะครับที่ ที่บางคนบอกว่า เอามาลงไขปลาวาฬเอามาเก็บในตู้เซฟอย่างเงี้ยนะครับเราต้องเราต้องนึกถึงความเป็นจริงว่าสมัยนั้นไม่มีหรอกครับไขปลาวาฬนะครับแล้วก็ไม่มีหรอกครับตู้เซฟนะครับ ทุกคนต่างก็บูชาติดตัวติดเอวติดบ้านติดเรือนกันตลอดทุกคนนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะครับก็จะต้องต้องอาราธนาติดตัวนะครับเพราะด้วยความศรัทธาอันนี้คือเรื่องจริงนะครับอันนี้เราพูดกันถึงเรื่องจริงนะครับ คราวนี้ มีดแต่ละเล่มเนี่ยนะครับก็จะมีความคลาสสิกนะครับ ไม่เหมือนกัน นะครับถ้าเกิดเอามีดทั้งหมดสมมตินะครับสมมติว่ามีดห้าเล่มเนี้ยมาวางเรียงกันเสร็จปุ๊บ แล้วเหมือนกันทุกอย่างนะครับเหมือนกันทุกเหมือนกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงาเป็น แหนเป็นแปะตั้งเป็นลายเงินเป็นทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเนี่ย ไม่เป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้เราบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะมีดแต่ละเล่มจะถูกบูชาต่างคนนะครับแล้วก็ไม่มีคนไหนแล้วครับที่ว่าจะพกมีดทิ้งห้าเล่มนะครับ <laughs> หกเล่มอย่างเงี้ยไม่มีนะครับคุณก็จะพกแค่เล่มเดียวนะครับอ่าดังนั้น นะครับมีดจึงจะ ไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับ ดูความสีที่ไม่เหมือนกันนี่คือความเก่านะครับ <laughs> คือความเก่าของงาอย่างเงี้ยนะครับนี่คือความเก่าของงา งาเล่มนี้ก็จะเป็นออกสีนี้ งาเล่มนี้ก็จะออกสีนี้ งาเล่มนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ งาเล่มนี้ก็ลักษณะแบบนี้เล่มนี้ก็จะเป็นอีก นี้อย่างเงี้ยครับคือจะมีความเก่าบ่งบอกทุกเล่ม นะครับคือจะมีความเก่าบ่งบอกทุกเล่มนะครับ อ่า นี่นะครับนี่จะมีความเก่าทุกเล่มของเขาแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่ ที่แบบ สวยๆที่คงจะ คงจะไม่มีนะครับ คราวนี้เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับก็คงจะ จะ มาดูลายตอกอย่างเงี้ยดูใบเหล็กขาวอย่างเงี้ยจะต้องเหมือนกันนะครับเพราะใบหลวงพ่อเดิมเออโทษทีนะครับใบหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนั้นนะครับ จะต้องเป็นเหล็กขาวนะครับ จะต้องเป็นเหล็กขาวทั้งนั้นนะครับเออเท่านั้นนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยเรียงเรียงกันนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งจะต้องเป็นใบเหล็กขาวเท่านั้นนะครับจะเป็นใบเลดไม่มีนะครับอ่า หลวงพ่อกันจะต้องเป็นใบเหล็กขาวเท่านั้นนะครับ นี่เห็นนะครับ มาค่อยๆเรียง นะครับนี่ อึ๊บ นี่นะครับ เนี่ยจะต้องใบ จะต้องเป็นใบเหล็กขาวเท่านั้นนะครับอ่าจะต้องเป็นใบเหล็กขาวเท่านั้นจะเป็นใบเลดไม่มีนะครับหลวงพ่อกันนะครับส่วนหลวงพ่อเดิมจะต้องเป็นใบเหล็กดำนะครับนะ เห็นไหมครับเนี่ย เมื่อเรามีข้อมูล นะครับที่รู้ประวัติการสร้างรู้เจตนาการสร้างและรู้เจตนาการบูชาเนี่ย มันก็จะทำให้เรา เข้าใจง่ายอ่าเหมือนกันนะครับเข้าใจเข้าใจขั้นพื้นฐานอ่า ว่าความเป็นจริงนั้นเป็นจริงแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยก็ทำให้เราได้ ได้มีข้อมูลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดท่านจะชม ใบเหล็กขาวเป็นแบบไหน งาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยให้ท่านกลับไปไปไปย้อนนะครับย้อนไปย้อนชมคลิปอ่า อี พี นะครับที่ ที่แปดสิบเอ็ดลงไปนะครับเพราะทุก อี พี นั้นผมก็จะลงไว้ทุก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 ครั้งครับว่า ลักษณะการดูเหล็กขาวเราดูตรงไหนแยกจากเลดยังไงอย่างเงี้ยนะครับอ่าอันนี้ให้ให้น้องเข้าไปไป ไปย้อนดูได้นะครับไปย้อนดูนะครับ นะไปย้อนดูได้นะครับเพื่อเราเรารู้เจตนาเรารู้วิธีการสร้างเรารู้ ความเป็นไปเป็นมาของมีดหมอแล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามาประยุกต์นะครับเข้ากับความเป็นจริงนะครับว่ายุคนั้นสมัยนั้นเป็นแบบไหนนะครับในช่วงปีสองสี่แปดศูนย์หลวงพ่อเดิมนะครับสมัยนั้นที่ที่ที่ปู่เล่าให้ผมฟังก็ว่า จัดว่าเป็นป่าดงดิบนะครับเพราะรุ่นผมเองในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบอ่ะผมก็ยังอยู่ประมาณประมาณ ประมาณสิบสามสิบสี่ก็ ก็ จาก ตำบลวังข่อยอำเภอไผ่สาลีมาอำเภอนี้ก็ยังเป็นป่านะครับเป็นลูกลังถนนลูกลังยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับในยุคนั้นนะครับ หนึ่งถึงเราต้องไปย้อนถึงนั้นนะครับว่าการเดินทางที่ไปบูชามีดหมอหลวงปู่เดิมบูชามีดหมอหลวงพ่อกันในยุคนั้นต้องเดินเท้าด้วยทาง ทางเท้าอ่าแล้วก็ต้องนั่งเกวียนอ่าอย่างเงี้ยนะครับถ้าคนไม่ศรัทธาจริงไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมีการบูชานะครับต้องบูชาจริงนะครับแล้วต้องศรัทธาจริง <laughs> โทษทีต้องมีความศรัทธาในบารมีหลวงปู่จริงนะครับอ่าแล้วก็ ไม่ใช่สมัยนี้นะครับที่สั่งตีจากโรงงานมานะครับดังนั้นมีด มีดหมอหลวงพ่อเดิม มีดหมอหลวงพ่อกันทุกเล่มนะครับจึงจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในในในเรื่องอ่า ความคลาสสิกนะครับมา สำหรับ ท่านคนนี้ก็คงจะพอเข้าใจนะครับนะถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาถามได้นะครับอันนี้เรามาเป็นสังเขปนะเรามาพูดถึงประวัติอะไรกันในประมาณนี้นะครับ เพราะเราจะศึกษามีดหมอนะครับเราต้องเราต้องทราบข้อมูลนะครับเราต้องทราบข้อมูลเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ไม่ทราบผมก็ไม่ได้เคยไม่ได้เคยได้มาเล่าสักทีแต่พอดีมีน้องแกเข้ามาถามแล้วก็เลยมาพูดนะครับว่า จริงๆแล้วก็ต้องมีมีพื้นฐานข้อมูลอย่างนี้เช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพอยี่สิบนาทีละนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะจะยุติไปเพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าผมก็จะมาทำคลิปนะครับไว้โอกาสหน้าจะมาคุยกันเรื่องเรื่องอ่า เรื่องเรื่องประสบการณ์กันมั่งดีไหมนะครับ <laughs> นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอยุติไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้านะครับผมก็จะพยายามนะครับเสาะหาแสวงหามีดหมอหลวงพ่อเดิม มีดหมอหลวงพ่อกันนะครับแล้วก็สายลูกศิษย์นะครับของหลวงปู่เดิมมา มาให้ได้ชมได้ทราบนะครับกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอยุติไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ